ไม่โสดแล้ว ต่ายชุติมา หัวใจชุ่มฉ่ำได้ดอกไม้ช่อใหญ่ฉลองหวานครบรอบ ห้า ปี ทำเอายิ้มแก้มปริเลยจริงๆสำหรับนักแสดงสาวต่ายชุติมาที่ดูเหมือนว่าหัวใจจะสดใสชุ่มฉ่ำมีความสุขล้นกับสิ่งที่รักอีกครั้ง ล่าสุดต่ายชุติมาเผยภาพที่ได้รับดอกไม้ช่อโตเป็นการฉลองครบรอบ ห้า ปี พร้อมเขียนแคปชั่นหวานๆทำใครหลายคนแอบสงสัยว่าเธอกำลังตกอยู่ในช่วง in love หรือเปล่าและหนุ่มผู้โชคดีคนนั้นคือใครงานนี้ต่ายชุติมาไม่ได้ปล่อยให้ต้องคาดเดาหรือสงสัยนานเมื่อเจ้าตัวเฉลยไว้ในแฮชแท็กว่า You have a way of making me feel strong Thank you so much K Happy ห้า th จริงๆคือขอบคุณค่าขนม ว่าแต่ว่าอาหารมื้อพิเศษแบบนี้คนที่มอบดอกไม้แสนสวยให้และนั่งทานอาหารอยู่ข้างๆจะเป็นใครกันนะอี